สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 284 แล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ2486นะ นี่นะคะวัดฉลองภูเก็ตนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนะคะ นี่นะเหรียญสวยๆเลยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ หลวงปู่ทิมเจริญพร300 บาท ต่อไปนะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นแหนบลงยาหลวงพ่อเขียนนะคะ2505นะนี่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะแหนบลงยาหลวงพ่อเขียน2505นี้300 บาทนะคะองค์นี้นะแหนบลงยาหลวงอันนี้เอา300 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญ พระพุทธหล่อโบราณนะคะ วัดกลางบางแก้วนะเหรียญพระพุทธหล่อโบราณวัดกลางบางแก้วนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณนี้หนูเอา300 บาทนะวัดกลางบางแก้วนะคะ เห็นสวยๆเลยนะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญชินราชหล่อโบราณด้านหลังเป็นยันนะคะ อันนี้นะ300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นี่นะคะสวยๆเลยนะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะคะ คุณลูกค้า นี่นะ350 บาทนะคะ องค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่9นะคะ อุ้ย รายการที่9นี้เป็นพระชินราชนะคะ นี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท พระชินราชนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระกิ่งบาเก่ง ถ้าหนูอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้เอา350 บาทนะคะ พระกิ่งบาเก่งนะคะ นี่นะ350 บาทนะคะ องค์นี้ ต่อไปนะ เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระยอดขุนพงคุกลักนะคะ หลวงพ่อสวัสดิ์วัด เพชร พีนะคะ อันนี้ค่ะ400 บาทนะคะ400 บาท หลวงพ่อสวัสดิ์วัดเพชรพี400 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระปิดตาวัดกลางบางแก้วนะคะ พระปิดตาวัดกลางบางแก้วนี้ หนูเอา350 บาทนะคะ นี่นะ350 บาทนะคะองค์นี้ พระปิดตาวัดกลางบางแก้วนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อเชียงวัดระฆังนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท300 บาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระหลวงพ่อจงเนื้อผงอินโดจีนนะคะ ค่ะอินโดจีนอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะหลวงพ่อจง เนื้อผงอินโดจีนนะคะ300 บาทนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นี้เป็นพระปิดตาวัดทองเนื้อสำริดนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระปิดตาวัดทองเนื้อสำริด หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16อันนี้เป็นเบี้ยไม่รู้ เบี้ยแก้ไม่รู้ที่นะคะ นี่นะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ มันอันไหนเป็นอันไหนเนาะ350 บาทนะคะ ถักเชือกจุ่มลักนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะ พระปิดตาผงคุกลักนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระปิดตาผงคุกลัก400 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่18นะคะ18นี้เป็นพระลีลาฝักดาบกุกำแพงนะคะ พระลีลาฝักดาบนี้หนูเอา300 บาทนะคะองค์นี้สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะอุ้ย สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระร่วงนั่งตะกั่วสนิมแดงลพบุรีนะคะ พระร่วงนั่งสนิมแดง ตะกั่วสนิมแดงลพบุรีนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะ รายการที่20เป็นพระร่วงนั่งตะกั่วสนิมแดงนะคะองค์นี้หนูเอา450 บาทนะคะ450 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ450 บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 284 นี้นะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ